มาแล้วครับรถไฟสายตะวันตกนะครับ ออกจากโค้งหลังวัดดอนตูมมาแล้วนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยปู่ GEK นะครับ ใครว่าปู่ไม่แรงนะครับ GEK 4004 นะครับ ใครว่าปู่ไม่แรงนะครับ เดี๋ยวปู่จะเข้าประแจหมายเลข10นะครับ เพื่อเข้าสู่ทางประธานนะครับ ที่ ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เดี๋ยวขบวนนี้จะจอดที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ออกจากประแจหมายเลข10นะครับ เพื่อเข้าสู่ทางประธาน นี่นะครับ ขบวนกำลังออกแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ แล้วพบกันใหม่ครับ